ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบาย ผ่อ,อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้มีความรู้สึกว่าสบายแล้วก็ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งรวมใจหยุดนิ่งๆนุ่นนมๆนม เบาเบาสบายสบายที่นูนยนกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะให้นึกถึงวระเดพลุงปู่ ผุคนพอวิชาธรรมกายยู่ในกลางท้องของเรานะจ๊ะถ้าใครใจยังไม่ละเอียดก็นึกว่ามีท่านอยู่อรัตนายท่านอยู่ก็กลางกายของเราแม้จะนึกให้เห็นไม่ชัดก็ตาม ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะให้นึกอย่างเบาๆสบายๆพระท่านอยู่ในกลางกายของเราหรือเราอยู่ในกลางกายของท่านให้ได้อย่างเบาๆสบายๆ จนกระทั่งถูกส่วนก็จะเห็นท่านในกลางกายของเรานะจ๊ะพระาะฉะนั้นตนอนนี้ลรวก็นึกถึงท่านให้ต่อเนื่องกงันไปอย่าให้เปลอทีเดียวนะจ๊ะนึกถึง ท่านเป็นบุคคลพิเศษบุคคลผู้เลิศที่หาใครมาเสมอเหมือนในยุคนี้เนี่ยได้ยากโดยนึกถึงทบทวนประวัติชีวิตของท่านในชาตินี้เนี่ยที่ เราเคยศึกษาเรียนรู้มาแล้วก็พอที่จะเข้าใจท่านได้ใจเราจะได้เกิดความบิติเลื่อมใสในข้อวัดปฏิบัติและก็มโนปณิธานของท่านใจที่เลื่อมใสในี่แหละจะทำให้หยุดนิ่งแล้วก็เข้าถึงท่านได้ เวลาเราอยู่ที่บ้านเนี่ยเาทำอย่างนั้นแต่ว่าถ้าใจเรานิ่งแล้วเราก็ไม่ต้องไปนึกถึงเรื่องราวเหล่านั้นให้นิ่งอย่างเดียวอยู่ภายในแต่ถ้าใจยังไม่นิ่งเนี่ยก็ต้องให้ใจผูกพันเกี่ยวกับเรื่องราวของท่านจะทำให้ความฟุ้งของใจเราหายไป จะนึกถึงท่านได้ง่ายตั้งแต่ท่านมีความนึกคิดที่แตกต่างจากคนวัยเดียวกันอายุ19ก็คิดจะออกบทวทเราไปพิจารณาเห็น วไม่มีสาระแก่นสารของชีวิตของมันพะบรุษที่ผ่านมาที่เคยครอบครองทรัพย์สแสวงหาทรัพย์มาด้วยความยากลำบากครอบครองแล้วก็ชื่นชมทรัพย์ที่ได้มาเพียงช่วงสั้นๆแล้วก็จากโลกนี้ไปโดยไปได้เอาทรัพย์ที่สแสวงหาบาได้นั้นติดตัวไปได้เลย ก็ทิ้งเอาไว้จนกระทั่งตกทอดมาถึงท่านและท่านก็คิดต่อไปว่าท่านไม่อยากจะมีชีวิตเช่นเดียวกับอันพระบุรุที่ผ่านมาอย่างนั้นเพียงแค่นั้นแต่อยากจะมีชีวิตที่ประเสริฐและสูงส่งกวมานนั้นเพราะว่าชีวิตที่เกิดมาชาติหนึง่ง ควรจะทำให้มันเกิดประโยชน์ให้บรรลุวัตถุประสงค์ให้มันได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วทา่านก็พิจารณาเห็นว่าการออกบวชเท่าน,นั้นที่จะทำให้บรรลุวัตถุประสงค์อย่างนี้ได้เขาคิดถึงพุทธประวัติเมื่อท่านกระจายเกี่ยวกับเรื่องชีวิตของบรรพบุรุษแล้ว ก็มาคิดถึงบุคคลที่ท่านควรจะเดินตามก็ทบทวนพุทธประวัติว่าขนาดเป็นถึงองค์ราชทายญาติของกรุงกบ,บิลพัฒพ์่ังพร้อมสมบัติทุกสิ่งทุกอย่างที่ยมฤทจะพึงปรารถนานะ่ยแต่ก็เห็นทุกโทษปยของกามาสุขนั้นด้วย อย่างสละทิ้งสิ่งเหล่านั้นโดยไม่อะไรเอาวรแล้วก็แสวงหาชีวิตใหม่ที่ดีกว่าโดยการออกบทแล้วในที่สุดก็บรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธิยาณเป็นบะสัมมาสูมมสเจ้าบรรลุจุดหมายของชีวิตที่ได้เกิดว่าเป็นมนุษย์ได้เรียน วิชาชีวิตจนจบหลักสูตรแล้วเจียนจบในชีวิตท่านก็อยากจะเป็นอย่างพระสมมรสมุติเจา้าจึงได้ตั้งสัตยาธิษฐานว่าจะออกบวทเมื่ออายุสิบปีนี่คือสิ่งที่เราจะต้องทบทวนเมื่อใจมันยังมีนิ่งยังฟุ้งอยู่แล้วก็นึกถึงภาพท่านได้ไม่เต็มที่ แล้วเมื่อออกบวทแล้วตอนอายุ22ก็ตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรมตั้งแต่บทว,วันหนึ่งลงึ้นอีกวันหนึ่งก็บำเพ็ญสมณธรรมเรื่อยมาจนตลอดชีวิต11พรรษาผ่านไปในการสแสวงหาวนทางการทัสรู้ธรรมของพระสมมอสมุทิเจา้า จากครูบาอาจารย์ตา่างๆแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบที่ทำให้มั่นใจในการปฏิบัติธรรมในสุดกลาาวภาษาที่สิบสองก็แสวแหงหาวทางในตัวเองเนี่ยวราก็น,นึกถึงเรื่องราวท่านมาตามลำดับกระทั่งสละชีวิตซึ่งเป็นสิ่งที่สละได้ยาก โดยยังไม่รู้วิธีทางที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ของมนโนปฏิทานที่ตั้งใจแต่ก็ยังตัดสินใจสละชีวิตทำความเพียรที่โบสถ์พัดโบสถ์บนบางคูเวียงจังหวัดนนทพบ,บุรีดังที่เราได้ทราบประวัติอย่างนั้นเนี่ยเราก็ทบทวนเลยมาแล้วในที่สุด เมื่อท่านปล่อยวางทุกสิ่งชีวิตอวัยวะทรัพย์คนตัดทินของแล้วใจก็หยุดนิ่งถูกส่วนในสึกก็ได้บรรลุธรรมกายเป็นวิญญาณในการทัสรุษธรรมของพระสมมอสุริเจา้าเพราะสิ่งที่ท่านบรรลุปินตรงกับคำสอนที่มีอยู่ในประไตรปิฎดกที่ท่านศึกษาจนเชี่ยวชาญแล้วน แลกมาพบคำตอบด้วยการปฏิบัติและประสบการณ์ภายในเมื่อบรรุแล้วท่างก็ไปในห้วงแหนทรัพย์ที่ท่านได้บรรลุคืออริยทรัพย์ไปในในหวงแหนวิชาแถมยังตรวจตาดูว่าจะมีใครบรรลุทำตามนั้นได้บ้างในภาษาเดียวกันนั้น พอภาษาก็ไปตามที่ได้เห็นและก็เป็นอย่างที่เห็นอย่างนั้นแหละที่วัดบางปลาและชีวิตกันก็ดำเนินกันเรื่อยๆมาทั้งศึกษาฝึกฝนและก็สั่งสอนผู้อื่นไปด้วยเป็นทั้งนักเรียนเป็นทั้งครูว่ายแสงสว่างไปด้วย กระทั่งมาเป็นชาววาดวัดปากน้ำประสิทธิ์เจริญแล้วก็คน้นคว้าโดยการหยุดนิ่งดิ่งเข้าไปสู่ภายในในที่สุดก็รู้เรื่องราวเกี่ยวข้องกับพยายามมามาเป็นต้นเหตุแ่งเหตุการณ์ทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นทั้งตัวเองและผู้อื่น ทั้งสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายแล้วกขาคนพบว่ามีวิธีทางเดียวเท่านั้นที่จะปลดปล่อยตัวเองและสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจกากความเป็นจเลยก็คือต้องปราบมารต้องไปถึงตัวจริงนั่นแหละถึงต้นเหตุนั้นที่เป็นผู้ต้นคิดในการประกอบเหตุ ต่างๆและก็มีผลบังเกิดขึ้นมาสู่ภพภูมิที่หยาบทั้งในโลกนี้แล้วก็โลกอื่นทั้งหมดและในสุดก็ได้ศึกษาเรียนรู้คนกว่าสู้ลบรล,ลบมือกับพยาม,มานจนตลอดชีวิตของนั่นทั้งสู้กับพยาม,มานซึ่งเป็นงานหลัก เราลงมาก็คือเทศนาสั่งสอนให้คนบรรลุธรรมตามถัดลงมาอีกก็ช่วยทุกอนุษย์แล้วก็สรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายจนหมดอายุไก่แห้เราระลึกถึงเรื่องราวนั่นไปอย่างนี้ก็ทัางความรู้นั้นตกทอดมาถึงพวกเรา ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากเราก็ได้อาศัยความรู้ของท่านทำตามท่านความสุขความสงบความบริสุทธิ์ความสมบูงงในชีวิตก็ค่อยๆทยอยเกิดขึ้นทาให้เข้าใจเรื่องบุญบาปกฎแห่งการกระทําการสร้างบารมี อะไรต่างๆเรานี่เป็นต้นแล้วก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนแปลงของชีวิตเราไปสู่เป้าหมายเดียวกันกับท่านซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดที่มีเฉพาะธาตุธรรมิเศษท่านั้นเจึงจะมีความรู้สึกนึกคิดอย่างนี้นอกนั้นก็จะไปสิ้นสุดที่นิพพานถอดกาย ก่อนหน้านั้นกันนิาพาไม่ถอดเกย์แต่พอหมอสุดท้ายนีย่ก็จะมีเฉพาะาธาตุธรรมพิเศษจึงจะได้ศึกษาเรียนรู้ตรงนี้การที่ได้ยินได้ฟังได้ศึกษาได้เรียนรู้จนกระทั่งถึงจุดที่เราเปลี่ยนแปลงชีวิตและตั้งมโนปณิธานไปสู่ที่สุดแห่งธรรมนั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก ทั้งหมดนี้คือพระคุณของระเดชคุณหลวงปู่ผู้คนพ่อฟิยาธรรมะกายซึ่งเราก็จะต้องตอบแทนพระคุณท่านหรือประกาศกิตติคุณท่านกเหนือจากธรรมปฏิบัติหรือการชักชวนแนะนำให้คนปฏิบัติทารวมทั้งทำความดีส่วนหนึ่งก็คือการหล่อรูปเหมือนท่านด้วทองคำนี่แหละ ถ้านึกได้อย่างนี้เราก็จะปลื้มปิติใจว่าเรามีส่วนในความสำคัญในการประกาศคุณของท่านเทิดพระคุณท่านประจัยปิติมีสุขการระลึกนึกถึงภาพท่านในกลางกายก็ง่ายและการระลึกนึกถึงภาพท่านอยู่กลางกายเราเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ราจะนำให้ใจของเราไปหยุดนิ่ง ในตำแหน่งที่ถูกต้องที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอราหารันตุพระองค์ระเดวคุลงปูทานหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เวลาไปหยุดถ้าุดเทียวก,กันกับที่ทานหยุดและผู้รู้ทั้งหลายได้หยุดมันถือเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ถือเป็นความสำเร็จในชีวิตอันสูงส่งยิ่งกว่าการที่เราได้รับลาบยศสรเสรอญอะไรต่างๆเหแล้วนั้น มากมายนักทีเดียวเมื่อเราไปอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับท่านเราก็จะรู้จักท่านเพิ่มขึ้นจะทราบซึ้งถึงพระคุณท่านมากเข้าเมื่อเข้าใจท่านเพิ่มขึ้นจากการหยุดนิ่งแล้วเข้าใจคำว่าหยุดนั้เป็นตัวสำเร็จซึ่งจะไปเชื่อมโยงกับคำสอนสมมสมทธเจ้าว่าใจเราเป็นธาตุสำเร็จ,จ ทุกอย่างสำเร็จด้วยใจมีใจถึงก่อนมีใจเป็นใหญ่อย่างนี้เป็นต้นแต่ใจก็ไม่มีใครมาอธิบายฟังว่ามีลักษณะอย่างไรและอยู่ตรงไหนจึงจะสำเร็จก็จะมีพระเดชกุลหลวงปู่เนี่ยอธิบายปัจจัยประกอบไปด้วยความเห็นความจำความคิดความรู้สี่อย่างรวมหยุดเป็นจุดเทเรียวาใจจะมีลักษณะเป็นดวง ราต้องอยู่ในตำแหน่งความสำเร็จคือศูนย์กลางกา,กายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวที่จะท,ทำให้เกิดความสำเร็จและใจจะสำเร็จได้ก็ต้องหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้อย่างนี้แล้วจามก็จะไปชื่อโยงกันได้ความเข้าใจในความสอนของพระสัมม,สมาสัมพุทธเจ้าและพระเดชคุณหลวงปู่มันก็จะขยายเพิ่มขึ้นไอ้ตรงนี้มันจะสร้างฉันทะ ความรักความสมัครใจที่เราจะปฏิบัติธรรมที่จะฝึกหยุดฝึกนิ่งให้เข้าไปสู่ภายในเพิ่มขึ้นดยตัวงเราเองเราจะเอาชน,นะความรู้สึกว่าต้องฝืนต้องพยายามทำสมาธินำใจกลับมาหยุดนิ่งเราได้ข้ามภูเขาแห่งอุปสรรคเรานีไปแล้วเนี่ย เมื่อฉันท่าเกิดขึ้นวิรยะมันจะตามมาเพราะเราสมัครใจมันจะมาเพราะใจรักนะ่ยจะทำความเพียรตลอดทั้งนั่งนอนอยืนเดินจะมีจิตตะใจจะจดจ่อที่กลางกายในทุกๆก,กิจวัตรกิจกรรมตั้งแต่อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันทำมาหากิน ทำมาค้าขายเรียนหนังสือหนังหากระัางเข้าวนอนก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้พอจิตตะเกิดขึ้นความเอาใจใส่ที่ปรารถนาจะให้ได้บรรลุวัตถุประสงค์ประสบความสำเร็จในการนำใจกลับมาห,หยุดนิ่งตรงนี้เนะี่ยทำให้เรามีอัธยาศัยเป็นคนช่างสังเกต เพื่อที่จะจับจุดให้ได้เวาควรจะวางใจอย่างไรเนี่ยจึงจะพอเหมาะพอดีสำหรับตัวเราเราจะรู้วิธีวางใจว่าต้องนึกอย่างนี้คิดอย่างนี้แตะใจเบาๆอย่างนี้จะตั้งขยับเนื้อขยับตัวของเราอย่างนี้แล้วมันยังจะถูกส่วน การวางใจเป็นเนี่ยจะทำให้เห็นภาพภายในถ้าระวังใจเป็นประวาเรา,ราประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างสูงส่งดีๆเพราะเมื่อเราวางใจเป็นแล้วเนี่ยเราอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกในทุกๆสถานการณ์ไม่ว่าสถานการณ์ของโลกจะเปลี่ยนแปลงไป,ยปอย่างไรก็ตามเราจะ อยู่เหนือสิ่งแวดล้อมนั้นสิ่งแวดล้อมนั้นไม่มีอิทธิพลทำให้ใจเราวันไหวเงัน,งน,งนแงนกลงแกล้งเพราะเรารู้วิธีวางใจด้วยตัวของเราเองตรงนี้เลยจะ้ะจะทำให้เราประสบความสำเร็จคือใจหยุดนิ่งได้หยุดจึงเป็นตัวสำเร็จและจะเข้าใจเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ไปได้เอยความทราบซึ้งในพระเดชคุณหลวงปู่ก็มากขึ้นมากขึ้นจนถึงระดับว่าการนำเอาทองเนี่ยมาหล่อหลวงปู่นั่นก็เป็นเรื่องเล็กน้อยแต่เรามีขคเพเพศรที่ใหญ่ๆเนี่ยความรู้สึกเรายิ่งใหญ่ขนาดนั้นจริงๆเราก็อยากจะนำมาแกะอยากจะนำสิ่งที่มีมูลค่าและคุณค่าสูงๆนะมาบรรจงแกะ สลักบ,บุคคลที่มีคุณคาณ่าสูงส่งที่ไี่มีประมาณอย่างนี้แหละเราจะเข้าใจคำนี้มากขึ้นด้วยตัวของเราเองเพราะนั้นการจับจุดได้หรือรู้วิธีวางใจของเราเองเหมือนเป็นอาวุธคู่กายเราเรารู้เราจำนาน วิธีการอกของเราเนี่ยมันจะแตกต่างคนอื่นของเราจะต้องคิดอย่างนี้นึกอย่างนี้วางใจอย่างนี้จึงจะพอดีแล้วกายก็ขยายใจยก็ขยายเข้าถึงความสุขได้อยู่ได้ทุกคนทุกแห่งตั้งแต่ท้องทะเลถึงยอดเขาถึงแนวอาวกาศ ในโลกนี้และโลกอื่นเมื่อเรารู้จักวิธีวางใจเป็นด้วยตัวของเราเองเรองจะเรื่องต่างๆแล้วนี่มันก็จะเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันมาตามลำดับอย่างเนี้ยดังนั้นท่านจึงเป็นบุคคลอันประเสริฐสูงส่ง,สงมากการยกย่องสรรเสริญท่านนั่นแะ มันไม่ได้เกินความเป็นจริงเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรายังไปไม่ถึงความเป็นจริงของท่านในซ้ำใหม่แค่มาถึงคำแค่ว่าหยุดเป็นตัวสำ็จซึ่งเป็นจุดเบื้องต้นของการเข้าไปสู่ความเป็นจริงของท่านซึ่งอยู่ลึกๆมากเพราะว่าพระผู้ปราบมานั้นมันลึกมากๆทีเดียวถ้าไม่ลึกซึ้งมากๆก็ไปปราบมานสู่ พยามานก็ไม่ได้เพราะนั้นปากประตูที่จะไปนำไปสู่ถึงท่านได้คือหยุดเป็นตัวสำเร็จถ้าเราจับจุดได้รู้วิธีการที่จะวางใจได้นี่ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องศึกษาฝึกฝนอบรมตัวเราเองทุกวันทุกคืนทุกเวลาเลยเนี่ยอย่างสม่ำเสมอาการระลึกถึงภาพท่าน บ่อยจะนำไปถึงจุดตรงนี้เองเพราะว่ามีหลายท่านกำลังไลฟ์ฟังว่าในเทศกาลนี้เนี่ยก่อนช่วงจะหลอ่อเหมือนของท่านหลวงพ่อก็ได้นำให้ตรึกระลึกตึกถึงไม่เดีคุณหลวงปู่ทุกวันทั้งวันแล้วก็นำไปสู่จุดเล็กใสๆที่ ครอบคลุมความรู้ต่างๆเหล่านั้นไว้ได้กันเป็นจำนวนมากเลยแล้วก็มีความสุขมากแม้ว่ายังไปไม่ไกลกว่าน,นั้นแต่ก็มีความพึงพอใจมีความรู้สึกว่าเรื่องการเสียเวลาเนี่ยไม่ได้คิดว่าสิ่งที่ได้รับมาเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่านั้นมากบางคนเป็นสิบ สิบกว่าปีเนี่ยก็จะมาถึงจุดนี้แล้วก็ไปคิดว่าไอ้จุดเล็กใสๆเนี่ยจใจความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่อย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อนอีกทั้งมันอยู่ในตัวของเราเองอยู่ในกลางกายของเราเองมันใสมันสว่างนั่งนอนยืนเดินก็เป็นสุขอยู่ภายใน กระทงเห็นดวงใสเ,<อ>เห็นดวงในดวงใสใสเห็นกายในกายใสใสเห็นองคพระใสใสเห็นองคพระในองค์พระใสใสก็ค่อยๆเดินทางก็ไปสู่ภายในเข้าไปเรื่อยๆความรู้สึกซาบซึ่งในประเด็จคุณหลวงปู่ก็เพิ่มขึ้นเป็นทับทวีคูณกันไปเรื่อย คือมีความรู้สึกว่าโอ้เราจะยกย่องเธอดทูลหรือประกาศเกียรติคุณของผู้ที่บอกถ้อยคำประเสริฐว่าในตัวมีพระธรรมกายซึ่งเป็นการทัดสรุปธรรมของเราเองเป็นที่พึ่งดี่ระลึกทิ่แท้จริงเราสามารถก็ถึงได้โดยวิธีการหยุดกันนิ่งนั่นจะมีความรู้สึกเทิดพระคุณท่าน แล้ลูกก่อนนึกหยุดนิ่งอย่างนี้นะจ๊ะใจจะได้ใสใสใน,นิงน่ง,นงๆนมนมเบาเบาสบายสบายต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ